เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมาอยู่กับ Tomนิต พารวย กะเป็นแนวทางครับ แนวทางอีกทางเลือกทางช่องทางหนึ่งเนาะ ยังมาลงให้เหมือนเดิมครับ อาจจะ บ่เขาแน่บ่เขาแน่นะครับผมนะตัวเลข เมื่อวานนี้กะ เขาอยู่เนาะครับสายเจาะ สายลูด ผู้ใดมักสายใดก็จัดไปครับ สายเจาะเขาแล้วก็หยุดสายลูดเขาแล้วก็ต้องหยุดด้วยนะครับผมแนวทางช่องเรา ไม่มีอะไรแน่นอนตัวเลขนี้ แบบอันตรายนะช่วงนี้ครับ ว่าเขาเลยเนาะ ตัวเลขก็ยัง เดินบ่ดีนะ เดินบ่ดีเท่าใดครับ คนก็เว้าสวนอยู่จักสิได้ยินบ่เนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าเปิดฟังดังๆกันแล้วกันครับผมนะ อะไรคุณลูก มาครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้อาจจะเป็นวันเสาร์นะ ล่าหุ้นก็ อาจจะในแนวกลุ่ม VIP ก็แล้วกันนะกลุ่มถ้ามีกลุ่มแนวทางเล่นก็เป็น วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น VIP ครับ หวยหุ้น VIP ก็ไปต่อครับสำหรับล่าหุ้นเนาะ VIP วันเสาร์วันอาทิตย์จะเป็น VIP ก็แล้วกันครับผู้ใดท่านก็เล่นผู้ใดบ่ท่านก็บ่ ทันแล้วก็แค่แนวทางนะครับผม วันนี้ครับวันเสาร์ล่าหุ้นจัดไป7กับ9ล่าหุ้น7กับ9ครับวันเสาร์วันนี้ครับผมนะ7กับ9ลูด2ตัว บนล่าง ชอบบนก็ลูดบนชอบล่างก็ลูดล่าง สำหรับล่าหุ้นครับ รอลุ้นกัน อีกที่หนึ่งมา สำหรับ พิเศษครับ พิเศษหมู่ว่านี่ออก995ล่างออก31ครับ995 31หมู่ว่านี่ ส่วนฮานอยปกติออก060ล่างออก85เข่า95เนาะพิเศษเฮา สายลูดก็ ฮานอยปกติ85ครับสายลูดเนาะ ส่วน VIP ออก032ล่างออก96ครับ โอเคเนาะ ไปต่อครับผมสำหรับวันนี้เนาะ ทุกคนอาจจะเบื่อกันแล้วล่ะฮานอยมันออกบ่ค่อยได้กันปานใดเนาะก็เข้าใจอยู่ครับ ผู้ใดพักเล่นได้ก็พักเด้อ มา ยี่กีไปแล้วเนาะเบอร์นะเนี่ยคนหลงเนี่ยนะมา ล่าหุ้น ไปแล้วเนาะขอโทษหลายๆครับ ฮานอยสายวิ่งสายลูดประจำงวดวันที่10วันเสาร์ครับ สายวิ่งสายลูดฟันธงไปที่7ครับ ลูด7วิ่ง7ฟันธงไปที่7ตัวแดงครับตัวเน้น76 77 76 77ตัวเน้น7จับคู่ครับ70 72 70 72ทวนอีกครั้งครับ76 77 70 72ลูด7ฟัน7วิ่ง7ฟันธงไปที่7เนาะ เป็นแนวทางให้ครับ จัดไปถ้าผู้ใดมักก็ รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ฮานอยของเรา มา ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง6ครับ62 64ขออีก6อีกครั้งครับ62 64 69เมื่อกี้นี่ไป ไล่แมวมา ตัวเด่น6 62 64 69ครับ ไปต่อกันเลยครับผมสำหรับตัวกัน45 47 81ครับ
อันไหนอีกว้าวว้าวว้าว
45 47 81ครับ แมวมันกัดกันครับ นี่แหละแมวหลายตัว มันก็บ่ค่อยกินกันเนาะมันมาคนละทางครับ มา ต่อกันเลยครับผม จับ3ตัว476 076 577 377 476 076 577 377กำลังจะมีงานนะครับผมนะมื้ออื่น งาน ถวายกุฏิได้แล้วได้เสร็จแล้ว กำลังจะมีงานก็เลยมันยุ่งวุ่นวายไปหน่อยครับ กับมีเสียงเขามาแน่นิดหน่อยอาจจะเยอะอยู่ครับ ก็กำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้กัน ฝาก ดูรับชมกันเป็นแนวทางกันละกันครับแนวทางเนาะอีกทางช่องทางหนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็จะมีพิธีมอบกุฏิ ก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูกันแล้วกันเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่ได้ทำบุญร่วมกันมาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสำหรับ การสนับสนุนช่องทำบุญ ช่วยอาหารแมวด้วยนะครับผม รับชมติดตามกันไปครับผู้ใดยังมักตัวเลขของช่อง Tomนิตก็ จัดไปนะครับผมเราก็เป็นเพียงแนวทางให้เท่านั้นนะครับ ขอให้มันพ้นอีกอาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับผมนะฮานอยเราอาจจะเข้าอาจจะเดิน ดีกว่านี้เนาะ เพราะว่าช่วงเอาคืนอยู่ช่วงเขาเอาคืนอยู่ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงครับ